ไปโน่นแล้ว ไปเลย โอ้โห โอ้โหซ้ำว้า หนาวแต่ไม่สนแล้วครับไปนะ ใส่ไอเทมเสริมกันหนาวกันแล้วสนุกไหม เย้ย โอ้ โอเคไป โอ้โหนายสนุกไหมลูก สนุกไหมลูก
ตักข้าวกินด้วย กินอะไรคะคั่วกลิ้งเหรอคะ
เด็กอยากกินมั่งละ
อืมคั่วกลิ้งเหรอเห็นนะคะ
นลินมาช่วยพ่อทิ้งขยะครับวันนี้
ว้าว
นี่คือหลังบ้านนะครับ Come on
คุณพ่อกับน้านินทิ้งขยะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยว้าว พ่อ พ่อนั่นนี่เลย
โอเคครับ
โอ้เห็นขยะแล้วตรงนี้
ใช่ นี่ถังขยะอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวจะไป รถ เอาไปเก็บขยะ
ใช่ เดี๋ยวเราจะมีรถมาเก็บขยะ มา อันนี้พ่อทิ้งให้
Wind it cold and hand is frozen.
Let's go. Oh, the wind make you cold.
And hand is frozen.
Your hand is frozen.
Yeah.
<laughs> Okay, come, come, run, run.
Oh, whoa. Yeah.
Run, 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 run.
คุณพ่อ จำห้องใหม่เหรอ
ใช่ เข้าทางนี้ได้เลย
พ่อเอา บ้านออกเหรอ
ไม่ใช่ มันเป็นประตูหลัง
หลังเหรอ
ใช่ สวัสดีครับ วันนี้เราจะไป Children Museum นะครับนลินเขาอยากไป Museum ตั้งแต่วันแรกที่มาถึงละ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเป็นยังไงนะ ไม่เคยไปเหมือนกัน เปิดแมปมาเจอ
แต่ถึงหน้า
ก็คือลอง search ใน Google Map ดูว่า museum ใกล้ๆเรามีอะไรบ้าง แล้วก็เจอ Children Museum ก็เลยลองไปดูนะครับ เดินไปประมาณ 15 นาทีจากที่เราอยู่
เสียง
ไป go อ๋อมีที่อ่านหนังสือตรงนี้ด้วยนะ นี่ไงข้างหน้าก็ถึงละอีกนิดหนึ่ง นี่ไงธงสีแดงๆเนี่ย นี่ธงสีแดงๆเนี่ยนะลิน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ใช่ ไปลองเข้าไปดูสิ ว้าว เข้าไปดูซิข้างในมีอะไรบ้าง ไปเร็วโกโก้ ของเล่นเยอะมาก หนุนมีข้างบนด้วยขึ้นข้างบนได้ ขึ้นข้างบนได้นะ เย้ อันนี้เห็นเพนกวินไหมเพนกวินอยู่บนเรือ ใช่มี outdoor ด้วยหนุน outdoor ตรงนั้นก็วิ่งได้ outdoor นี้ก็น่าสนใจนะครับ ว้าวตอนนี้เราเข้ามาด้านในแล้วนะครับอยู่ด้านในนลินเล่นอยู่ด้านในค่าเข้าก็ 7.5 ปอนด์นะครับเดินมาไม่ไกลเด็กๆเล่นเยอะมากของเล่นเยอะ นะครับมีคอร์สพวกแบบเล่านิทานคอร์สแบบเล่นเกมคำศัพท์เล่นอะไรเยอะแยะเลย นะวันนี้เราเพิ่งมาครั้งแรกเดี๋ยวให้เด็กๆเขาวิ่งเล่นกันแล้วก็เดี๋ยวค่อย take คอร์สอีกทีหนึ่งครั้งต่อไปนะครับ ใช่ไหม เย้ <laughs>
เห็นสไลเดอร์แล้ว
เห็นไหม
ว้าวนานินเห็นไดเตอร์กับ ต้นไม้ด้วยเราจะไป
โอ้ ไปเลย ลุย บันเทิงครับ <laughs> วัยรุ่นบันเทิงนู่นไปนู่นละสนุกเลยทีนี้ เขาบ่นว่าอยากไป museum แต่ว่า museum เราพาวันนี้มันไม่ได้เป็นกึ่ง museum ขนาดนั้นมันเป็นแบบเหมือนสนามเด็กเล่นให้เด็กๆแค่นั้นเอง แต่ว่ากว้างมากดีดี
พ่อเดี๋ยวแม่ไปเอาเสื้อให้ลูกนะ
โอเค
เขาเย็นแขนเขาบอก
อ๋อโอเค
เดี๋ยวแม่ไปเอาเสื้อให้
ไปแล้วพี่จรินอยู่ไหนเนี่ย
ดูนี่
โอ้โห โอ้โห โอ้โหไปทางนู้นแล้วไปไหน โอ้โหอยู่นู้นแล้วสไลเดอร์มาเลย มาเร็ว 1 2 3ว้าว สูงมาก แม่ไปเอาเสื้อให้อยู่นะ หนาวไหม หนาวแต่ไม่สนแล้วครับไปแล้ว น้านายได้แต่มองตาปริบๆใช่ไหมลูกเรายังวิ่งไม่ได้นะเดี๋ยวได้แล้วก็ หนูพี่ลินมาแล้ว เลยไปเลย เลยไปเลย
มีบันไดด้วย
ใช่ ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
ไอ้อะ
โอ้โหพอดีเลย พอดีเลย โอ้โห แล้วเราก็ ใส่ไอเทมเสริมกันหนาวกันแล้วนะครับทั้งน้องนาย และพี่นลิน นู่นพี่นลินอยู่นู่น พี่นลินอยู่ตรงนู้น น้องนายอยู่ตรงนี้ ดูพี่เล่นอยู่ใช่ไหมเราอยากเล่นเหมือนกันใช่ไหมลูก <laughs> โว้ นลินขึ้นยานอวกาศแล้วลูก ใช่ไหม จะได้ลงได้หรือเปล่านะ
อ๋อเขาก็จะจับเสาลง
จับเสาแล้วลูดลงลองดูดิ
หันหลังเหมือนที่อาจารย์สอนนั่งลงนั่งลงหันหลังลงมาก่อนแล้วก็หันหลัง
เจ็บ
เหมือนที่เราไปเที่ยวกัน หันหลัง หันหลังนั่นแหละ ถึงลูก เอาขาข้างหน้าลงมาเลย
วิธีการลง
ไว้นั่นแหละ
อาจารย์สอนมาโอเคมีระนาดด้วยนะไหน เราตีระนาดกันดีกว่า ไงสนุกไหม สนุกไหม สนุกไหม ว้าย
อุ้ยไม่เป็นไรสไลเดอร์เลย
มีคนล้มหนึ่งคน มีคนสไลเดอร์เหรอ ครับ
ชวนน้องดู
ชวนน้องดู
อันนี้เหรอ
ใช
ใช่ว่าชว่นน้องดูอันนี้
มาเล่นด้วยกันมาเล่นด้วยกัน โอ้โห โอเคมาเล่น
ไปจะเป็นการแสดงของนลินนะครับ เย่ <laughs> โห
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
อื้อหือ
ว้าว
ปีนต้นไม้ ใครจะปีน
มีต้นไม้ได้
ปีนเลยลองดูจับแน่นๆนะ
ใช่ จับแน่นๆ
เอา ไม่รู้จะทำยังไงดี นี่
หนูจะจับยังไง แม่ช่วยหน่อย
เอาแม่ก็ยกไม่ถึงนะ เรือข้ามกระโดด
วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ เวลาประมาณเที่ยง 45นะครับ เป็นวันพักผ่อนของเราวันอาทิตย์อุณหภูมิประมาณ 5 องศา วันนี้นะครับแดดดี เมื่อวานเราก็พยายามไปหาที่พักหาบ้านกันว้ายด้านในงองแงแล้ว หาที่พักหาบ้านกัน แต่ว่าก็ยังไม่ได้ตกลงว่าเราจะเอาที่ไหน เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งนะครับมันมีเวลาอีก1อาทิตย์ ก็สำหรับวันนี้ก็พักผ่อนก่อนเพราะว่าเอเจนต์บ้านเบิร์นอะไรเขาก็ปิดกันหมดนะเราก็พาเด็กๆมาเล่นกัน ที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับว่าที่นี่ ค่าเข้า 7.5 ปอนด์ สำหรับผู้ใหญ่และเด็ก 2 ขวบขึ้นไปนะครับ มีเวลาเล่นประมาณ 2 ชั่วโมงนะ ก็เผื่อใครที่อยู่ที่นี่แถวๆสแตนฟอร์ดก็ ลองพาเด็กๆมาเล่นกันได้ กว้างอยู่ มีทั้ง outdoor และ indoor มีให้ที่ให้ปีนให้เด็กๆได้ adventure กันนะครับ อ้าวไปนู่นแล้ว โอเค เข้าข้างในกันก่อนครับ
ใช่
ไหนพ่อขอดูหน่อย ว้าว
เรือ
ใช่ เขาพายเรืออยู่ตรงนั้น อ๋อ นี่เป็นที่เล่านิทาน เดี๋ยวพ่อขอเหยียบหน่อย โอเค ไปโดนแล้ว ยังไม่ได้ระบายสีในพ่อดูหน่อยพ่อรูปอะไร
อาจจะโอ้
ว้าว <laughs> Good job เรือแล้ว เรือขับเรือแล้ว ขับเรือแล้ว เดี๋ยวลองไปดูข้างบนซิมีอะไรบ้าง โอ้ข้างบนมีอีกเยอะเลย ว้าว โอ้เป็นแบบ space โอ้ it's so good โอ้ โอ้ว้าว it's cool ข้างบนนี่เจ๋งมาก เดี๋ยวไปชวนนลินมาดีกว่า ชวนนลินมาดีกว่า นลิน ข้างบนยังมีอีกเยอะเลย ข้างบนน่าเล่นมากพ่อไปดูมาแล้วเมื่อกี้ ไปเร็ว ไปแล้ว ไปนู่นแล้ว sorry ไปแล้ว ตามครับ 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 โอ้ หัวยุ่งมาแล้ว ขับเรือแล้ว เนาะพ่อนั่งด้วยนั่นเป็นคนขับนะพ่อเป็นคนนั่ง โอเค ไป เดี๋ยวงั้นนายเป็นคนนั่ง พี่นลินเป็นคนขับ ใช่ไหม นลินขับอยู่ ไปขับยานกัน มาเร็ว ไปเร็ว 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 โอ้โห ตอนไหนดี
โอ้โห ไหนได้บ้างเนี่ย
อุ้ยอุ้ยมีเสียงด้วย กดแล้วมีเสียงด้วย นายสนุกไหมลูก สนุกไหมลูก ฮะ ไปยี่ตา
ง่วงอะเนี่ย
ง่วงง่วงแล้วเนี่ย นายเอ็มพาย สเตท โอ้ นี่ไม่ใช่ขับยานนะเนี่ย ขับยานไหมล่ะ ไหมล่ะ ไม่หรอ โอเค ชะดา ใครเนี่ย ใครเนี่ย อ่ะ ใส่ฮู้ดหน่อย ใครเนี่ย เออจริง ชะดา นายใช่ป่ะ ใช่ไหม ไม่ work เหรอ โอเค โอเค มีอีกเราเข้าไปดูไหม เขาบอกเป็นคาเฟ่ storytelling space live and stay อุ้ยสูงเลย โอ้โห โอ้โห อ่ะเดี๋ยวพ่อลองเข้าไปดูตรงนี้ก่อน พ่ออยากรู้ว่ามันคืออะไร อุ้ย เฮ้ยมีบันไดอยู่ตรงนี้ แต่ข้างบนยังขึ้นไม่ได้ เขาปิดไว้ มีลิฟต์
ว้าว นารินมาดูสินาริน
อ๋อมีคาเฟ่ตรงนี้
อ๋อ
มันคาเฟ่ อ๋อโอเค อ๋อน้องกินนม ไม่มีอะไรแล้ว
แล้วมีเหรอ
ไม่มีแล้ว
มีแล้ว
ไป เก้าอี้บัลลังก์นี่ดีกว่า เอ้า โอ้มีเด็กง่วงนอนแล้วแน่เลยเนี่ยมีคนอยากกินนมใช่ไหมง่วงนอนใช่ไหม โอเคไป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  เย้ย <laughs>
ก็พอดีเดี๋ยวกลับไปนอนอีก
แสดง ว้าว
อ่าคนนี้อะยังไงอะคนนี้อ่า
ตอนนี้กำลังจะง่วงนอนหิวนมเบาๆแล้ว
ใช
พี่น่ลินดีดมันมาก
จะได้เวลา จะได้เวลาแล้วอ่า
พี่นลินให้เคี้ยวท่อมไป2 ใบครับ
<laughs>
ดีดดีเลย
ค่ะ
มีนกด้วย นกกระแป๋ง ลงแล้ว อะไรนะนี่อะไรอ่ะ ไดโนเสาร์เหรอ โอ้ โอ้สองอันเลยโอ้โห โอ้โห โอ้โห เย่ โอ้โหสูงเลย สูงเลย
Did you feed the sheep? He licked your hand.
ครับ อืม มีคนแสดงละครให้ดูครับ การ์ตูนพระเป็ด อ้าวเสร็จแล้วจบแล้ว อ้าวจบแล้วเหรอลูก อ๋อโอเคโอเค พ่อก็รอดูอยู่นึกว่ายังไม่จบ โอเคเดี๋ยวอีก10 นาทีเราจะกลับกันแล้วนะ เราต้องไปซื้อของกันอีกน้องกินนมอยู่กับแม่ตอนนี้ อ๋อ มันเหมือนถ้าเกิดว่าเราเหยียบตรงที่จุดไหน ภาพบนทีวีมันจะเปลี่ยนไป ใช่ไหมพอเราไปอีกจุดหนึ่งชึบ มันจะเป็นตัวนี้ พอไปอีกสีหนึ่งปึ๊บ ผมมันจะเปลี่ยนไปอีก เฮ้ย อันนี้เจ๋ง เป็นแบบ interactive
คุณพ่อปลา
ให้พ่อเล่นด้วยเหรอ โอ้โหแม่อยากเล่นด้วย แม่มาเล่นด้วย
อะไรอ่ะ
Yellow.
อ๋อฮะ
Where's yellow? Where is yellow? นี่ไง yellow นู่น
ไม่เหรอ
<laughs>
แล้วก็อะไรอ่ะ
แล้วก็ green โอ้ยมาไกลเลย แล้วก็ blue
บื้อบื้อบื้อ
blue โอ้โห good job. Purple. เย้ เสร็จแล้ว Give me high five. เย้ good job.
ฮะ
โอเค เสร็จแล้ว2 ชั่วโมงอลิน
ล้างมือล้างมือ อ่ะมันไม่มีเหรออันนี้
นี่
อันนี้
อุ๊ยลงเสื้อแล้วอ่ะ
อลินสนุกไหมวันนี้
สนุก
สนุกเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาใหม่เนาะ โอเค ไปแล้ว น้องก็อยู่นี่ ไปวันนี้เรากลับกันแล้วครับ2 ชั่วโมงพาพี่นลินมาปล่อยพลัง เรียบร้อยพาพี่นลินมาปล่อยพลังเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปซื้อของกันต่อที่สเตทฟอร์ด แต่ว่าทางนี้ดีกว่า เราจะไปห้างหรือว่าเราจะเข้า
จะถอดก็พอมั้ง
โอเค center ตรงนี้ใช่ไหม มันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะปิด vlog ตรงนี้นะครับ เราจะไปช้อปปิ้งกันก่อนเราเจอกันใหม่วิดีโอตัวต่อไป บ๊ายบาย สนุกมาก
จะขอเจ
ล้างแอลกอฮอล์แล้วที่มือเป็นแผลก็เลย
แสบมือ
เจ็บนิดนึงแสบนิดนึง โอเค ไปแล้วครับ bye. Go.
โอเค เราไปซื้อของเสร็จแล้วนะครับ เราได้ยางลบมาแล้ว มาต่อจากครั้งที่แล้วที่มันมีเหลือซิม 3 ตัวที่มันซิมแรม 3 ตัวที่มันเสียบไม่ติด เราจะมาลบอันนี้แล้วลองเสียบเข้าไปดู ลองดูว่าคอมเราจะกลับมา 64 กิกเหมือนเดิมหรือเปล่า โอเค เรียบร้อยครับ แรมเรากลับมา 64 เหมือนเดิม ขอบคุณยางลบสี rainbow อันนี้ของนลินนะครับ ขอบคุณ I have CPU ขอบคุณนลินด้วยที่ให้พ่อยืมนะลูกนะ <laughs> คอมพิวเตอร์พ่อซ่อมได้แล้ว เรียบร้อยแล้ว สวยงาม ฟรุ้งฟริ้งจริงของแก้ว ไปนะครับ บาย